สวัสดีครับร้านทรัพย์โสพลเจริญยนต์ฉะเชิงเทรานะครับวันนี้ก็มาสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามเราทางช่อง YouTube นะครับทรัพย์โสพลเจริญยนต์ Channel แล้วก็ติดตามเราทาง ช่อง Facebook นะครับทรัพย์โสพลเจริญยนต์นะครับผมแล้วก็ทางช่อง TikTok นะครับทรัพย์โสพลเจริญยนต์ ร้านเราอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็วันนี้ มาทำคลิปชัดๆกันอีกนิดนึงนะครับเป็นเจ้าคูโบต้า RT 14 แรงนะครับรุ่น Thunder ตาไฟสีฟ้านะครับ วันนี้ก็มาทำคลิปกันละเอียดนิดนึงนะครับ คลิปที่แล้วยังไม่ละเอียดมากนะครับ ชั่วโมงการใช้นะครับอยู่ที่108ชั่วโมงตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ติดมาจากศูนย์ก็ยังมีความเงางามแล้วก็ยังมีสีสันเดิมทั้งหมดนะครับ เครื่องตัวนี้การันตี 90% แท้นะครับ 90% แท้ ก็เป็นไดสตาร์ทจากโรงงานนะครับทรัพย์โสพลเจริญยนต์การันตีหลังการขายให้90วันนะครับ เครื่องนำไปใช้งานมีปัญหาอะไรนะครับเคลมฟรีทุกกรณีนะครับผม ก็สะดวกสบายสำหรับผู้สูงวัยนะครับแล้วก็เครื่องพวกนี้นะครับกำลังมันสูงเราไม่ต้องสตาร์ทให้เพื่อความเสี่ยงนะครับไม่ต้องหมุนให้มันเสี่ยงกับการที่จะเกิดอันตรายนะครับ แล้วก็เราแผงสตาร์ทให้นี่นะครับตามที่ชี้ดูครับเป็นแผงสตาร์ทนะครับแล้วก็มีตัวชาร์จไฟนะครับแล้วก็มีสายบวกสายลบให้นะครับแบตเตอรี่ไม่มีนะครับอันนี้เป็นการประกอบรีวิวนะครับผม ราคาก็ 43,000 บาทพร้อมส่งทั่วไทยนะครับ 43,000 บาทพร้อมส่งทั่วไทยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Limited Edition ครับตัวสุดท้ายแล้วที่เป็น Thunder ตาไฟสีฟ้านะครับสภาพเอี่ยมๆอย่างนี้ก็เริ่มหายากแล้วนะครับนี่ฮะดูภายในครับ นี่ครับดูน้ำดู หม้อน้ำได้เลยนะครับว่าโอเคเครื่องตัวนี้สมบูรณ์แบบ น็อตฝาสูบไม่เปิดนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับแล้วก็ slow แล้วก็เร่งเสียงให้ฟังนะครับเบอร์โทรจะทิ้งไว้ให้ที่หน้ากระดานของ YouTube นะครับท่านใดเข้ามาปุ๊บก็จะเจอเลยนะครับเดี๋ยวผม ทำรีวิวให้ดูว่ามันใช้งานง่ายนะครับแค่เราเร่งนะฮะ เราเร่งนะครับผมแล้วเราก็เกียม สตาร์ทนะครับ นะฮะ1 2สตาร์ทได้เลย ง่ายๆครับ รอบ slow ฮะ Fitting หาเครื่องมือสองสภาพเกรดนี้นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ประหยัดเงินจากของใหม่ไปหลายบาทนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ เรารับประกัน 90 วันเต็มนะครับ เครื่องสวยใสใช้น้อยๆแบบนี้ไม่ค่อยมีบ่อยนะครับ ทรัพย์โสภณเจริญยนต์จังหวัดฉะเชิงเทรารับเองหน้าร้านมีส่วนลดนะครับ เก็บเงินปลายทางได้มีมัดจำ3,000 บาทตามเงื่อนไขของร้านเรานะครับ เช็คเครดิตหน้า Facebook กับหน้ากระดานของ YouTube ก่อนซื้อขายได้ทุกครั้งพิมพ์ไปเลยครับ ภาษาไทย ทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับ คลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เบอร์โทร 0983628238 สวัสดีครับ